ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มา พบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีพระสมเด็จนะครับ ของ วัดบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จยุคหลังนะครับ ที่ จัดสร้างนะครับ หลังจากท่านสมเด็จพุทธจารย์โตได้สร้างในรุ่นแรกนะครับ ในปี 2400 กว่านะครับ พระสมเด็จที่ผมจะให้ชมวันนี้นะครับ ก็จะเป็น สมเด็จนะครับ ของวัดบางขุนพรหมนะครับ ปี 31 นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ วัด บางขุนพรหมปี 31 นะครับ ก็มี <coughs> พร้อมกล่องนะครับองค์นี้มีพร้อมกล่องนะครับ ก็ กล่องก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ กล่องลักษณะเป็นสีแดงนะครับ กำมะหยี่เป็นสีแดงนะครับ กล่องสีขาวนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าปีมหาราชมังคลานะครับพิเศษนะครับ สมเด็จพุทธาจารย์นะโตพรหมรังสีนะครับ วัดใหม่อมตะรส นะบางขุนพรหม นะกรุงเทพมหานครนะครับ ปี 31 นะสร้างเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2531 นะครับ ลักษณะของกล่องก็เป็นกล่องสีขาวเนาะ กล่องสีขาวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อของบริษัทที่สร้างนะก็คือ วิซอนพลาสติกนะครับ สังเกตดูนะครับ ลายกล่องเนี่ยก็จะ เรียบนะไปกับด้านหลังเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่นูนออกมานะครับ ไม่นูนออกมานะแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ นะพระก็จะ มีลักษณะเหมือนในกล่องนะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าลักษณะของพระปี 31 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็น พระ สมเด็จวัดบางขุนพรหมปี 31 พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ 5 จุดนะครับ พิมพ์ 5 จุดนะครับ ก็มีตรงไหนบ้างนะครับ 1 2 นะครับ 3 4 5 นะครับ ก็เป็นพิมพ์พระประธาน 5 จุด ลักษณะของเนื้อพระ วัดบางขุนพรหมปี 31 หรือวัดบางขุนพรหมเนี่ยตั้งแต่รุ่นปี 09 นะครับ 17 มาเนี่ยสังเกตดูนะครับ เนื้อพระจะออกสีขาวนะครับ แก่ปูนนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะ แบบนี้นะครับ ลักษณะของพระเป็นยังไงก็มีพระพุทธใช่ไหมครับประทับอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับแต่วัดบางพรมเนี่ยสังเกตดูนะครับพระสมเด็จของวัดบางพรมจะไม่มีเส้นพระทิพย์ระหว่างฐานที่3นะครับกับพระบาทซ้ายหรือขวานะครับ นะ ฐานชั้นที่1นะครับก็จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับข้างบนจะ สอบเข้ามานะครับสั้นกว่าด้านล่างนะครับฐาน2ฐานที่3นะครับก็จะ มีลักษณะเล็กนะฐานที่2จะคล้ายๆเรือนะครับ แล้วก็จะมี ซุ้มเรือนแก้วนะซุ้มนะครับครอบพระพุทธไว้อีกทีหนึ่งนะลักษณะของซุ้มเนี่ยเวลาเราเอียงดูนิดๆเนี่ยจะเห็นไหมครับว่า เส้นซุ้มจะมีลักษณะนะเป็นเส้นทิวเล็กๆนะเหมือนของวัดระฆังเหมือนกันนะเป็นทิวเป็นเส้นเล็กๆนะอันนี้คือเกิดจากการแกะบล็อกพิมพ์นะครับ เกิดจากการแกะบล็อกพิมพ์นะครับถ้าส่องดูแบบนี้นะครับมีโอกาสแท้สูงเลย นะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะของพระนะครับพื้นผิวองค์พระนี้จะเรียบแน่น จะเรียบแน่นออกโทนสีขาวนะครับ สังเกตดูอีกนิดนึงนะครับก็คือขอบ ของพระนะครับเนี่ยนะครับก็จะปลิ้นออกมาแบบนี้นะครับเนื่องจากอะไรครับก็เกิดจาก บล็อกพิมพ์นะที่กดลงไปนะครับก็จะมีช่องว่างระหว่างบล็อกพิมพ์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็มีนะครับเนี่ยในลักษณะของการกดเขาจะกด1ครั้งแล้วก็ปาดหลังแล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะปรากฏ เป็นจุดแบบนี้นะครับเป็นมุมขวานะครับ ของพระ นะครับ ลักษณะของด้านหลังนะครับก็จะปรากฏว่า ปรากฏให้เห็นว่ามีลักษณะของการปาดนะครับเนื้อจะย่นออกไปแบบนี้นะครับขอบพวกนี้ก็จะเกิดจาก รอย ช่องว่างระหว่างบล็อกพิมพ์นะครับแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติมากนะครับแบบนี้นะครับ ดูสังเกตดูนะขอบทั้ง4ด้านนะครับก็จะ แน่นนะเรียบนะ แน่นเรียบเลยนะครับบางทีอาจจะออกโซนสีเหลืองๆนะเหมือนสีผึ้งปรากฏนะให้เห็นนะครับแบบนี้นะครับ นะพระสมเด็จบางพรมปี31นะครับเป็นพระที่ผสมนะครับมวลสารนะของ สมเด็จยุคแรกนะครับตั้งแต่ปี 2400 กว่าที่สมเด็จพุทธาจารย์โตสร้างนะครับรวมมาถึงปี09ปี17นะครับแล้วก็เอามา สร้างอีกปีในปี31นะครับพระสมเด็จในปี31นะครับที่นิยมที่สุดก็คือเป็นพิมพ์ ใหญ่พิเศษนะครับซึ่งจะใช้บล็อกของปี17พิมพ์3จุดนะครับแบบนี้มีจุด1จุด2แล้วก็จุดตรงนี้มาทำนะครับ มากดพิมพ์แล้วก็จะทำการ โรยผงนะครับโรยผงซึ่งเป็นผงพุทธคุณนะครับแต่ว่าผงพุทธคุณจะต้องเป็นเม็ดเล็กๆละเอียดนะครับเต็มด้านหน้าเลยนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมี ประทับวงกลมไว้นะครับบอกว่าพิเศษ นะครับข้างหลังนะครับพิเศษ นะเขียนว่าพิเศษอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์อื่นก็จะเป็น วงกลมแล้วมีเจดีย์ใช่ไหมครับมีเจดีย์ นะครับก็พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับขึ้นชื่อเรื่องของการ มีพุทธคุณในส่วนของความเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับ ท่านใดที่ ติดต่องานทำงานราชการทำงานนะครับหรือว่าไปที่ไหนต้องการให้ มีคนรักคนเมตตานะครับโชคดีมหาลาภนะครับก็ ลองหาพระสมเด็จบางขุนพรหมแขวนดูนะครับ ถ้าไม่มียุคแรกก็อาจจะเป็น09นะครับหรือไม่มี09ก็จะเป็น17หรือถ้าไม่มี17ก็สามารถใช้ปี31แทนได้นะครับซึ่งรวม ผงพุทธคุณของทุกที่ไว้แล้วนะครับ ปี31นะครับองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเนี่ยนะครับพร้อมกล่องเนี่ย นะ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับตอนนี้ราคายัง หลักพันนะราคาลงมานะช่วงนี้ตามฐานเศรษฐกิจเนาะตามเศรษฐกิจนะครับอันนี้พระก็อยู่ราคาหลักพันนะครับประมาณ 1,200 300 400 500นะครับเป็นพิมพ์ทั่วไปนะถ้าเป็นพิมพ์พิเศษหรือพิมพ์นิยมหรือพระมีความสวยงามก็จะ ราคาแพงขึ้นนะพิมพ์พิเศษก็เมื่อก่อนขายกันเป็นหมื่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาลงมานะครับผม นะ นะครับมีความกล่องแบบนี้นะครับมีความสวยงามนะ เพราะนั้นก็ มีทั้งพระที่ทำเลียนแบบพระเก๊นะเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นก็ควรเช่าหานะครับถ้าท่านใดต้องการที่จะเอาไปบูชาก็ควร เช่าหากับ ผู้ที่มีความชำนาญนะครับของผมก็ศึกษาในส่วนของพระ สมเด็จยุคหลังของวัดระฆังแล้วก็บางพรมอยู่แล้วนะครับนี่จะเป็นเบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทรนะครับก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยน กันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทินลำปางนี่ก็จะเป็น ID Line นะครับก็สามารถแอดได้นะแอดตามนี้เลยนะครับทินลำปางนะครับ อันนี้ก็เป็นนามบัตรของผมนะครับ นะครับหน้าเป็นพระสมเด็จบางพรหมปี31นะครับเป็นพระที่ น่าเก็บนะน่าสะสมน่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระที่ผมแนะนำเลยนะครับ มีผงพุทธคุณที่เกิดความเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับมหาลาภโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะครับหน้าที่ น่าสะสมน่าบูชายิ่งนะครับหายากแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเศรษฐกิจดีๆราคาคงจะ กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับองค์ละประมาณ 2,000 นะครับ องค์นี้ก็มีความสวยงามนะครับเก็บไว้ได้นะครับไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ ดูสังเกตดูพระสวยงามคมชัดลึกเลยนะครับ นะครับ ถ้าใดสนใจก็ลองทักทายเข้ามาหากันได้นะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับเนี่ยนะครับ ทักทายกันได้นะครับ จริงๆผมมีอีกพิมพ์หนึ่งก็คือเป็นพิมพ์ลึก A นะครับ เป็นพิมพ์ลึก A ก็เป็นพระที่นิยมรองมาจากพิมพ์พิเศษนะครับ ลึก A ก็จะมีความสวยงามนะกดได้ชัดลึกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ ใหญ่พระประธาน 5 จุดนะครับเนี่ยนะครับ สวยงามนะครับตัวหนังสือต้องสวยงามแบบนี้นะครับตัวหนังสือต้องสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่อ้วน ไม่หนาเทอะทะนะครับ กล่องก็ สีประมาณนี้นะครับสังเกตดูดีนะครับ ในตลาดมีเยอะแยะนะครับ ของแท้นะครับ จะมีความสวยงามอยู่ในตัวทั้งกล่องและพระนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ความเป็นธรรมชาติ เมื่อเราเอียงดูเห็นเลยองค์พระนะครับโอ้มีความสวยงามนะพระพุทธที่ประทับอยู่ บนฐาน3ชั้นนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือน นะครับ ในการลงคลิปใหม่ๆ หรือการนำพระสมเด็จนะยุคหลังมาให้ชมนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตให้ชมในส่วนของวัด สมเด็จวัดบางขุนพรหมปี 31 นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน 5 จุดนะครับ 1 องค์ก่อนนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวค่อยมาชมลึกเอกันนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนคนนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็อยากจะมา ไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ